ดีค่ะ วันนี้นะคะ รถ NQR 175 แรงนะคะ 6 ล้อกลางเล็กนะคะ ตัวยาวนะคะอยู่ที่ 5.6 เมตรนะคะ เว้นเครนนะคะ อยู่ที่ 80 เซนนะคะ ก็จะเหลือกระบะที่ 4.8 เมตร 47 ถึง 47.8 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้านะคะมาไกลเลยนะคะ จากคุณคงเทพจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยาง 825 นะคะ น็อต 6 ตัวนะคะ ก็ขับกำลังพอดีเลย เป็น 6 ล้อกลางเล็กนะคะ ติดเครน 3 ตัน 3 ท่อนนะคะ ตะขอพับนะคะ Tadano นะคะ สีนี้คือ Tadano ลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะคะ เป็นเครนเก่านอกญี่ปุ่นนะคะ เลือกทำสีเอาสีดำ สีแดง สีเขียว สีอะไรเราทำได้หมดนะคะ นี่คือลูกค้าเอาสีมาตรฐานที่มันมีอยู่แล้วนะคะ ตะขอพับนะคะ 3 ตัน 3 ท่อนนะคะ ตัวนี้ นี่ก็เป็นตะขากลม นี่ขาช้างคู่หน้านะคะ แล้วก็กระบะนะคะ แผงทึบประมาณ 50 เซนนะคะ เปิด 3 ด้าน 2 ตอนนะคะ ดูตรงนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ กระบะยาว แล้วก็พร้อมส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ลูกค้ามาไกลมาก แต่เราก็ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้านะคะ ส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยที่ขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ นะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้าไปใช้รับเหมาก่อสร้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อตู่อีซูซุเงียบหัวเพชรเกษม 108 ได้นะคะ ในเฟซในไลน์นะคะ ทักมาได้เลยที่เบอร์โทร 0935792523 นะคะ หรือ ID Line TU นะคะ Isuzu นะคะ TUISUZU นะคะ ตู่อีซูนะคะ ทักมาไลน์มาได้เลยนะคะ พร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างดีนะคะ สามารถเอาไปใช้ในธุรกิจของลูกค้าได้เลยนะคะ สนใจก็ทักตู่มาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับเดี๋ยวมาอีกก็คือเป็นรถ 6 ล้อนะคะ ติดเครน 6 ล้อใหญ่เลย เครน 5 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ